ฤาษีนิลนี่ที่แรกก็ยังไม่มีใครเรียกนะครับ ทีนี้ <laughs> มีคนมาเห็นผมอยู่คนเดียวอยู่ในท่ามกลางป่าแบบนี้ สภาพแวดล้อมแบบนี้ ก็เรียกอ้าวฤาษี <laughs> จริงๆก็ไม่ได้ใช่ฤาษีหรอก แรกๆก็เป็นหนุ่มนี่ก็เข้ากรุงเทพครับ ก็ไปทำงานอยู่หลายแห่งเออตามโรงงานต่างๆได้ค่าจ้างวันละ สี่สิบห้า บาท จนยี่สิบเอ็ดปีจนกระทั่งถึง สี่สิบสอง ปีครับ การทำงานอยู่กรุงเทพนี้มันก็ ขึ้นอยู่กับนายจ้างครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ คือไม่ต้องขึ้นกับใคร ตั้งใจว่าจะมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะก็เลยเดินทางกลับมาบ้าน แล้วก็ พอดีก็ทางบ้านทางญาติพี่น้องเขาได้แบ่งพื้นที่กันแล้ว ตรงนี้นะเป็นที่ส่วนของผมมี สิบสาม ไร่ มาเห็นสภาพพื้นที่ตรงนี้แล้ว มันเป็นสภาพพื้นที่ที่จะทำนาทำอะไรเขาก็ทำไม่ได้มันเต็มไปด้วย ดินลูกรังแล้วก็หินเป็นหินศิลาแลงเป็นก้อนๆ ผมก็เลยคิดว่า มันเป็นความท้าทาย มาทีแรกเดียวก็ปลูกกระต๊อบก่อน ปลูกกระต๊อบเสร็จแล้วก็หาแหล่งน้ำเลยเริ่มขุดสระแล้วสระแรกใช้จอบ ไอ้รถแมคโครรถอะไรก็ไม่มีนะครับ แต่ว่า เราใช้ไอ้แรงงานตัวเองนี่แหละ ค่อยๆขุดไป หินนี่ก็เก็บเอาใช้แฉลงงัดขึ้นมา แล้วก็ก้อนไหนที่มัน ใหญ่มากๆ ก็กระแทกให้มันแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วก็เก็บไปเรียงเป็นกำแพงหิน สิ่งที่เป็นรูปธรรมที่สุดก็คือว่าการปลูกต้นไม้ คิดว่าจะเป็นเชิงระบบนิเวศ ก็พยายามปลูกต้นไม้ที่มันทนต่อความแห้งแล้ง อย่างมะม่วงนี่เราก็ปลูกตอนเล็กๆก็ดูแลหน่อย ทำร่มให้มันรดน้ำ พอสักสามปีสี่ปีแล้วปล่อยแล้ว แล้วก็ว่าอาศัยว่าเรียนแบบธรรมชาติ คือการพึ่งพาอาศัยกัน เอาต้นไม้ในป่านี่มันจะเกื้อกูลกัน เอาต้นเล็กก็อาศัยร่มเงาของต้นใหญ่เป็นพี่เลี้ยง ทุกอย่างทำไปก็ไม่ต้องลงทุนมากเลย เรียกว่าต้นทุนต่ำ ครับ การดำเนินชีวิตก็เหมือนกัน ต้นทุนต่ำ เราไม่ต้องไปว่า โอ้จะกินอย่างนู้นจะกินอย่างนี้ พอหาอะไรมาได้บ้างก็ กินไป ให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็มีพลังทำงานก็พอ ถ้าเกิดว่าเราป่วยนะ ไม่สบายขึ้นมาเมื่อไหร่นี้ วันนั้นเราไม่สามารถทำประโยชน์ได้ เราก็สูญเปล่า แต่ก่อนแล้วก็คำว่าไร่นาสวนผสมทฤษฎีใหม่คำพวกนี้นะ ผมก็พยายาม ติดตามดู ใช่แล้ว เลย มาทำเลยดีกว่าไม่ต้องลังเลหรอกทำเลยแต่ว่าที่ทำอยู่นี้มันก็ ไม่ได้เศรษฐกิจพอเพียงอย่างเต็มรูปแบบนะที่ทำนี้ก็เป็นเพียงบางส่วนบางเสี้ยวเอาแค่ปรับสภาพแวดล้อมจัดระเบียบธรรมชาติให้เป็นระบบนิเวศสักหน่อย พอให้ ชีวิตนี้พอดำเนินอยู่ได้พอสบายๆเรียกว่า สัปปายะแล้วก็เหมาะแก่ฐานะ คือฐานะอย่างนี้ไม่ต้องไป เอ่อเหมือนอย่างคนอื่นเขาก็ได้ เหมือนกับว่า ภารกิจส่วนตัวหรือว่า ชีวิตส่วนตัวเรานี่มันก็เหมือนไม้ท่อนเดียว พอเรามีเมียมีลูกมีครอบครัวมากๆนะ มีรถยนต์มีบ้านหรูมีอะไรมากเราก็แบกมากขึ้นไปหลายท่อนมันก็หนักมาก นี่เราแบกท่อนเดียวก็เบา ท่อนเดียวนี้ก็ไม่ต้องเป็นภาระแก่สังคมแก่ญาติพี่น้องลูกหลานมากให้พึ่งตัวเองได้ รายได้ประจำทุกวันนี้ก็อาศัยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละหกร้อยบาทตัวนี้คือรายได้หลัก ถ้าจะเอาเข้าจริงๆเนาะมันก็ไม่พอหรอก <laughs> แต่ว่าผมมันพอเพียง เราฉลาดในการที่จะบริหารจัดการ อย่างเช่นว่าคนที่ชอบกินกาแฟใช่ไหม ถ้าเงินน้อยก็หยุดซะกาแฟ ชอบดื่มเหล้าใช่ไหมเหล้ามันแพงก็เลิกซะชอบสูบบุหรี่ใช่ไหมบุหรี่มันแพงก่อมะเร็งด้วยก็เลิก มันก็พอสิครับพระพุทธองค์บอกว่า ความรู้จักอิ่มในกามนั่นแหละไม่มี เพราะนั้นพอไม่พออยู่ที่ใจ ทุกวันนี้ก็ไม่อยากได้อะไรหรอก บางคนจะเอาไฟฟ้ามาให้เอามาไม่เอาละไม่อยากได้หรอกตะเกียงนี่ก็อยู่แล้ว <laughs> ไม่มีปัญหาอะไรบางคนจะเอาโทรศัพท์มือถือมาให้เอาไหมไม่เอาแล้วเอามาทำไมไม่รู้ผมจะติดต่อกับใครคือเรามาอยู่นี่ หมายความว่า โลกมนุษย์เรานี่นะทุกอย่างไม่มีของใครหรอก เพียงแต่ว่าเรามาอาศัยอยู่ ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น แล้วก็จากไป เรื่องอนาคตที่จะมาถึงอย่าไปคิดมัน เรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วก็อย่าไปติดใจมันให้เป็นบทเรียนเป็นเป็นครูสอนเรา อนาคตมันจะเป็นยังไงเราไม่ต้องไปคิดถึงเอาวันนี้ให้ดีที่สุด